สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ส่งฟืมมาให้แม่บุญหลายเก็บตะกอใหม่ให้เด้อค่ะ ฟืมสองกล่องนี้เป็นของลูกค้าทางจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ได้รับฟืมเรียบร้อยแล้วค่ะ ด่างของลูกค้าทางจังหวัดอุบลราชธานี ด่างล่างๆ นี่เพิ่นก็บอกว่าเก็บสองตะกอจ้า ส่วนด้านบนนั่นก็เป็นของสุรินทร์เด้อค่ะ ก็ได้รับแล้วจ้า ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ที่ไว้วางใจร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองก็จะเก็บให้อย่างดีอย่างงามเลยเด้อค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะทักแชทหาเด้อค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากส่งฟืมมาเก็บตะกอใหม่ก็ส่งมาได้เด้อค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ บ่โดนค่ะ ลูกค้าทางจังหวัดอุบลเพิ่นก็บอกว่าส่งมื้อวานนี้ มื้อนี้ฮอดแล้วจ้า ก็บ่โดนค่ะ สนใจทักแชทสอบถามหรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า